นี่สลับกันก็ไม่รู้เลย
มา
อ่าเราลองแก้วนี้ก่อน
อ่ะ ตื่นเต้นเพราะอวดโม้ไปเยอะ ตัดไปยังอ่ะ พีกอะโค้ก
มีความรู้สึกว่าจะเป็น S อ่ะ
เอออ่ะ
นี่ทำไม
เอส
นักข่าวเสือสาวเขากินแซ่บ
เออเนี่ยเป๊ปซี่
เป๊ปซี่
ผมว่าผมแยกได้ ผมว่าผมกินโค้ก
อืม อันเนี้ย S อันเนี้ย
ใช่ไหม
S
เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ปซี่โค้ก
ยังไม่ได้หลับเลย
เอ้า
ไม่แต่ไม่เห็นก้มอยู่ก้มอยู่
แต่มันไม่เห็นอ๋อกลมอยู่ เอ้าใครกินหกเนี่ย เป็นไอ้ไข่อันเนี้ย
ดมก่อน
ไอ้ไข่จ่ายเลย กินหก
โอเค
เอาแล้ว ใครมาจดแล้ว ยากว่ะ จดไว้ตอนตัด เอาเขียน
เอส ไอ้นี่เอส
แบบสี่
ใช่นี่ฟองฟองใหญ่ๆไงโค้ก
มั่นใจอ่ะ
เอส
เอสไม่รอดเอสนี่แปลกกว่าเพื่อนเลย
ไม่หรอ
และ C ก็โค้กก็ถูกแล้ว
โค้กใช่ซีโค้ก C โค้ก
ซีคือ
B S A เป๊ปซี่
อืม
เออ
A cup. I like A cup. All right. I think A is Coke. What do we have? We have we have S, Pepsi, and Coke. All right, C is Pepsi, A is Coke, and B is S.
ไม่ใช่
ผมว่าโค้กโค้กมันคือ C ใช่ไหม
คือโค้กอ่ะ
A คือเป๊ปซี่
อ่ะ
B คือ A แล้วกัน
อ่ะ